ปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศี ปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระจันทร์ และโลกเรียงขนานกัน ดาวพระราหูได้อมดาวพระจันทร์ทำมุมเล็งดาวพระจันทร์โดยตรง ส่งผลต่อคนทั้ง 12 ลัคนาราศีและอิทธิพลจากปรากฏการณ์ในครั้งนี้จะส่งผลต่อทั้ง 12 ลัคนาราศีในแง่มุมที่ต่างกันออกไป ปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาเกิดขึ้นในวันที่ 18 กันยายน ปี 2567 ตรงกับแรม 1 ค่ำเดือน 10 ค่ะ และปรากฏการณ์ในครั้งนี้จะไม่ได้ส่งผลแค่วันที่ 18 กันยายนเพียงวันเดียวจะให้ผลก่อนวันที่ 18 12 วัน และจะให้ผลหลังจากวันที่ 18 กันยายนอีก 12 วัน รวมเป็น 24 วัน และก็วันที่ 18 กันยายนวันเกิดเหตุการณ์อีก 1 วัน ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคา ก็จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศี 25 วัน ในระยะ 25 วันตรงนี้จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะมีผลกระทบต่อคุณค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วจะต้องจบลงภายใน 25 วันตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงของการเริ่มต้น แต่จะไปจบหรือไปสิ้นสุดลงเมื่อใด มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาและจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนด้วย ปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ บางคนก็จะมีเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น เกิดแบบปัจจุบันทันด่วน หรือบางคนนะคะก็รู้ว่ามีแนวโน้มว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้าง คุณก็จะได้เตรียมตัวจะได้รับมือ ซึ่งแต่ละคนนะคะก็มักจะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile Payakorn ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงแรงกระเพื่อม หรืออิทธิพลที่คุณจะได้รับจากปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคานะคะ ซึ่งปรากฏการณ์ในครั้งนี้ในทางโหราศาสตร์จะเรียกว่า ดาวพระราหูอมดาวพระจันทร์ค่ะ ดาวพระจันทร์สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและปรากฏการณ์ในครั้งนี้นะคะได้เกิดขึ้นที่เรือนกัมมะและเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ อย่างที่สมัยได้อธิบายไปนะคะว่าผลจากปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาจะสามารถให้ผลในด้านบวกและด้านลบค่ะ การเกิดปรากฏการณ์ในครั้งนี้จะส่งผลทำให้คุณนั้นได้เจอกับเรื่องราวแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันเรื่องราวที่เป็นแบบปัจจุบันทันด่วนซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นะคะบางทีก็ให้ผลในแง่ดีบางทีก็ส่งผลในแง่ลบดังนั้นเป็นเรื่องที่คาดเดาได้ยากค่ะเพราะปรากฏการณ์ในครั้งนี้อย่างที่ทราบกันดีว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพระราหูอมดาวพระจันทร์เงาของดาวพระราหูจะครอบดาวพระจันทร์ค่ะ คำว่าครอบงำในทางโหราศาสตร์ก็เท่ากับว่าบดบังดาวพระจันทร์ส่งผลทำให้ดาวพระจันทร์นั้นอ่อนแรงอ่อนกำลังลงและในขณะเดียวกันการที่ดาวพระราหูมีกำลังเข้มแข็งและได้อมดาวพระจันทร์นั้นก็อาจจะส่งผลในเชิงบวกต่อชาวลัคนาราศีมิถุนก็เป็นไปได้ สำหรับอิทธิพลด้านบวกด้านดีที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้รับจากปรากฏการณ์จันทรคราสหรือปรากฏการณ์จันทรุปราคาในครั้งนี้นั่นก็คือ ประการที่หนึ่งค่ะ ในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์จันทรคราสหรือปรากฏการณ์จันทรุปราคาชาวลัคนาราศีมิถุนมีโอกาสพลิกวิกฤตเป็นโอกาสมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์จากที่มันเป็นสถานการณ์แย่ๆก็อาจจะเกิดเป็นเรื่องราวดีๆแทรกเข้ามาหรือจากที่คุณรู้สึกว่ามันมืดแปดด้านกังวลไปรอบด้านสุดท้ายอาจจะมีบุคคลคนใดคนหนึ่งค่ะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือมาให้แนวทางหรือให้คำแนะนำต่างๆจนทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนสามารถผ่านพ้นอุปสรรคหรือผ่านพ้นเรื่องราวเลวร้ายที่คุณเจอไปได้โดยมากวิกฤตที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้ประสบพบเจออาจจะเป็นในแง่มุมของการเงินการทองค่ะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภมีเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์บางอย่างที่ส่งผลทำให้เกิดแรงกระเพื่อมในด้านการเงินแรงกระเพื่อมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนหายใจหายคอโล่งมากยิ่งขึ้นคุณมีโอกาสที่จะหาเงินได้จากช่องทางใหม่ๆได้จากช่องทางที่หลากหลายค่ะ ประการที่2สิ่งที่ถือว่าเป็นผลดีผลเด่นต่อชาวลัคนาราศีมิถุนซึ่งเป็นแรงกระเพื่อมจากปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคานั่นก็คือ การงานหรือธุรกิจที่ชาวลัคนาราศีมิถุนได้หยิบจับทำอยู่ในขณะนี้จะก่อเกิดลาภผลที่ดีต่อตัวคุณค่ะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้พัฒนางานได้พัฒนาธุรกิจบางคนนะคะก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับเครดิตมีชื่อเสียงบางคนนะคะก็ได้ต่อยอดธุรกิจการค้าการขายคล่องตัวซึ่งเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านที่อยู่ในวัยทำงานหรือท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการจะสังเกตเห็นชัดค่ะว่าการงานของคุณในช่วงนี้จะมีความคึกคักแม้ว่าจะหนักแม้ว่าจะเหนื่อยสักหน่อยแต่มันก็คุ้มค่ากับความเหนื่อยที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปค่ะ และไม่พอเท่านั้นนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใด ที่ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาล้วนแล้วแต่จะส่งผลดีต่อการงานของคุณเป็นอย่างมากค่ะ ประการที่ 3 สิ่งที่ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวเด่นของชาวลัคนาราศีมิถุนในจังหวะที่เกิดปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้นั่นก็คือ ชาวลัคนาราศีมิถุนคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ประโยชน์จากบ้านรถหรือเคหสถานค่ะท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคสามารถนำเลขบ้านเลขรถไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เลขออฟฟิศเลขสำนักงานต่างๆลักษณะนี้เป็นต้น และชาวลัคนาราศีมิถุนคะช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ประโยชน์จากหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดินค่ะยกตัวอย่างเพื่อให้คุณเห็นภาพได้ง่ายๆนะคะจากที่ดินเปล่ารกร้างอยู่ๆอาจจะมีคนสนใจมาขอเช่าคุณทั้งๆที่คุณยังไม่ได้ประกาศให้เช่าหรือมาขอซื้อต่อหรือไม่เช่นนั้นท่านอาจจะได้ใช้บ้านใช้ที่อยู่อาศัยเป็นสถานที่ในการทำงานเป็นโฮมออฟฟิศเป็นสถานที่ในการเก็บของสต็อกสินค้าลักษณะนี้ค่ะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะสามารถใช้ประโยชน์จากที่พักที่อยู่อาศัยของคุณได้ และชาวมิถุนคะนอกจากเรื่องของที่พักอาศัยเรื่องของเคหสถานและยวดยานพาหนะแล้วคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีจากเครือญาติญาติพี่น้องหรือคุณพ่อคุณแม่ด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับข้อควรระมัดระวังที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องพึงรอบคอบเอาไว้ในระยะที่เกิดปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้นั่นก็คือ ชาวลัคนาราศีมิถุนให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในบ้านกับพ่อแม่หรือญาติพี่น้องค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามเรื่องหลักทรัพย์ที่ทางมรดกเรื่องของการจัดสรรปันส่วนเรื่องของการน้อยอกน้อยใจการถกเถียงหรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาจู้จี้จุกจิกมาก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของคุณมากเกินไปก็ตามแต่ ในระยะนี้นะคะมันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เป็นชนวนทำให้คุณกับคนในครอบครัวได้ทะเลาะเบาะแว้งกันมีอารมณ์ใส่กันต่างฝ่ายต่างใจร้อนเกิดการทะเลาะวิวาทบาดหมางกันไม่คุยกันไม่มองหน้ากันเป็นไปได้ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการมีปากเสียงกับคนในครอบครัวเอาไว้ ประการต่อมาสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คืออุบัติเหตุภายในบ้านค่ะ และความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นภายในบ้านภายในที่อยู่อาศัยภายในเคหสถานของคุณค่ะยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะทำงานบ้านอยู่เกิดสะดุดหกล้มหรือคุณกำลังทำอาหารเข้าครัวถูกมีดบาดถูกของแหลมของมีคมทิ่มตำไม่เช่นนั้นนะคะสายไฟไหนเก่าชำรุดเสียหายก็ต้องรีบเปลี่ยนอาจจะมีไฟฟ้าลัดวงจรเกิดอันตรายกับผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านหรือเคหสถานนั้นได้รวมไปถึงรถยวดยานพาหนะต่างๆต้องเช็คให้ดีก่อนที่จะใช้งานตรวจสอบดูช่วงล่างดูระบบเบรกยางล้อรวมไปถึงน้ำมันเครื่องหรืออะไหล่ส่วนต่างๆค่ะตามความรู้ความสามารถของคุณไม่ประมาทไว้ก่อนจะดีที่สุด ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมิถุนพึงระมัดระวังและรอบคอบเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในบ้านหรือภายในยวดยานพาหนะที่คุณใช้งานอยู่ก็ตาม ประการที่ 3 สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังพยายามอย่าให้เกิดขึ้นในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้นั่นก็คือชาวลัคนาราศีมิถุนคะให้ระมัดระวังข้อตกลงที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ที่ทางต่างๆหลีกเลี่ยงการเซ็นสัญญาค้ำประกันค่ะอย่าออกปากอย่ารับปากแทนใครให้ระมัดระวังการคดโกงการอิจฉาริษยาการนินทาว่าร้ายการใส่ร้ายป้ายสีการทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงหากคุณต้องการจะซื้อหลักทรัพย์ที่ทางต่างๆศึกษารายละเอียดและเงื่อนไขให้ดีนะคะหรือถ้าหากคุณอยู่ในช่วงของการขายหลักทรัพย์ที่ทางต่างๆก็ควรที่จะทำเอกสารให้พร้อมให้รอบคอบและรัดกุมเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายตามมาในภายหลัง ช่วงนี้นะคะการกู้หรือการขอสินเชื่อจากธนาคารบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ต้องอาศัยที่ดินในการค้ำประกันหรือเป็นหลักทรัพย์มาช่วยค้ำประกันคุณก็ต้องดูให้ดีนะคะว่าการดำเนินการเป็นไปอย่างโปร่งใสหรือไม่ ในช่วงนี้ไม่ควรที่จะไปเซ็นค้ำประกันให้ใครและอย่าพยายามออกหน้าแทนใครภัยมันอาจจะมาถึงตัวคุณค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนชาวมิถุนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงที่เข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ